และในวันนี้เจ้าตัวโซนิกระดับ URV2 หรือเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ในร่างที่ 2 กระผมนั้นก็ยังไม่ได้ตัวละครของเขามาสักที คือโดยส่วนตัวกระผมเองก็พยายามอย่างยิ่งแล้วนะที่จะคว้าตัวละครของตัวเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการเก็บตั๋วฟรีๆที่เขาแจกแบบรายวัน หรือแม้กระทั่งภารกิจฟรีๆนะตรงนี้ที่เขามีการแจกตั๋วสุ่มกาชานะครับผมที่เป็นรูปหมัดตั๋วดำตรงนี้เนี่ยจำนวน 2 ใบ รวมไปถึงเพชรทั้งหมดนะตรงนี้ที่ผมรับมาไปซื้อตั๋วจัดเปิดสุ่มไปโดยรวมทั้งหมดเนี่ย130 ตั๋วโอ้โหตัวละครของเขาก็ได้ยากซะเหลือเกิน เอาเข้าจริงนะตอนนี้เนี่ยแทบจะท้อถอยแล้วนะครับขาดแค่ลูกแก้วของเขาลูกเดียวเท่านั้นจริงๆและก็คาดว่าหากผมมีตั๋วดำอีก10 ใบเนี่ยเปิดน่าจะได้อย่างแน่นอนนะเพราะว่าการการันตีแล้วตรงนี้อยู่ที่ 66/80 เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังรอ ID ฟรีๆจากผม ID นี้ก็ต้องขอรอกันสักนิดหนึ่งนะจ๊ะพอดีผมอยากจะเปิดให้ได้เจ้าตัวโซนิก UR ร่างที่ 2 ร่างนี้ก่อนแล้วค่อยทำกิจกรรมในการแจกนั่นเองและเดี๋ยวเร็วๆนี้อุปกรณ์เฉพาะของเขาก็จะตามมาแบบติดๆบอกเลยว่าตัวนี้โหดจัดจ้านอย่างแน่นอนยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรับชมคอนเทนต์ของคลิปวิดีโอนี้รวมไปถึงการ Review ทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่ช่วยกด
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราเองก็ยังไม่จบกับเจ้าตัวโซนิกระดับ URV2 ตัวนี้นะครับเนื่องจากตัวละครของเขาผมขาดอีกแค่นิดเดียวเราเองก็จะได้รับตัวนี้มาครอบครองกันอยู่แล้ว ลองดูเศษหินปีศาจนะตรงนี้บอกเลยว่ามี 6 เม็ดแบบจุกๆยังไงได้ลูกแก้วของเขามา 1 เม็ดก็ได้ตัวของมันมาอย่างแน่นอน 1 ตัวเน้นๆแถมนะตอนนี้อุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวของเขาก็ได้ปรากฏออกมาให้เราได้สุ่มเปิดกันอีกด้วยนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดอันเนี้ยไว้ดองรออย่างแน่นอนเพราะเนื่องจากตัวของผมมีอยู่ทั้งหมด 56 ใบ และดูแอนิเมชันในการโจมตีของเขาเสียก่อนครับผมมีการโชว์หน้าโชว์ตาและเข้าไปปาดฟันดาบกระจกแตก ซึ่งเป็นอะไรที่ทำมาสวยงามกว่าเดิมมากๆเลยนะแถมมีลูกเล่นให้เราได้รับชมยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ต่อมาก็คงไม่พ้นในเรื่องของความสามารถนะครับหากเราอัพอุปกรณ์เฉพาะ 3 ดาวเข้ามาความสามารถตรงนี้มันก็จะดูรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการโจมตี ultimate ในด่านปกติ หรือการต่อสู้ในโหมดของ PVP เจ้าตัวโซนิกระดับ UR V2 ตัวนี้มันทำได้ดีกว่าเดิมยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน เอาเป็นว่านะตอนนี้ผมมีตั๋วกาชาตรงนี้อยู่ทั้งหมด 8 ใบ เดี๋ยวเรามาสุ่มทีละใบลุ้นกันสักนิดหนึ่งว่าจะมีโอกาสได้รับลูกแก้วของเขาหรือเปล่า เนื่องจากการการันตีของผมมันอยู่ที่ 66/80 นั่นเองจัดกันมาดอกแรกหรือว่าใบแรกกันเลยนะครับผมได้รับตัวละครตั๊กแตนระดับ R มาจำนวน1ตัว ซึ่งเอาเข้าจริงผมเองก็ไม่รู้จะลุ้นไปทำไมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ลูกแก้วของเขามาแต่สรุปไม่ได้ครับผมโอ้โห มันก็ออกเร็วเหลือเกินครับผมยังพูดไม่จบเลยออกมาตัดหน้าซะแล้วแล้วการออกมาตัดหน้าของเขานะตรงนี้เป็นการตัดหน้าแบบโคตร fail ซะด้วยสิคือเมื่อกี้กำลังจะพูดเลยนะครับผมว่าผมเองเนี่ยไม่ต้องไปสุ่มอะไรหรือว่าไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากมายเพราะว่า ID นี้ถ้าเกิดว่าได้เจ้าตัวโซนิกระดับ URV2 มาผมเองก็ต้องนำไปแจกให้กับผู้ชมทุกๆท่านด้วยนั่นเองและเผอิญเมื่อกี้ยังพูดไม่ทันจบนะครับแม่งออกมาตัดหน้าเลยนะเป็นเศษหิน เรียบร้อยครับผมการการันตีมันนับใหม่ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้รับลูกแก้วของเขาในรวดเดียวนะตรงนี้แทบจะเหลือ 0% เลยก็ว่าได้ครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยเพราะเปิดออกมาทั้งหมดได้รับแต่ตัวละครระดับ R นั่นเองส่วนในเรื่องของการการันตีนับใหม่ไปเลยจาก 6/80 คงหมดหวังคงหมดลุ้นแล้วแหละครับสำหรับเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ที่ผมนั้นอยากจะครอบครองมากที่สุดในเซิร์ฟเวอร์สำรองเพื่อเอาไปแจกให้กับผู้ชมทุกท่านนั่นเองในส่วนนี้เดี๋ยวคงจะต้องมารอลุ้นกับ ID หลักของผมนะครับในเซิร์ฟเวอร์จีนที่เล่นผ่านตัวแอป X7 Game ใครที่อยากเล่นผ่านตัวแอป X7 Game บอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างแรงเนื่องจากแพ็กการเติมเงินของเขาในทุกๆแพ็คของเซิร์ฟเวอร์จีนทางตัวแอป X7 Game เขาจะจัดส่วนลดให้กับเราจำนวน 30% ทันทีในส่วนนี้คือโคตรของโคตรดีมากๆและแถมในการล็อกอิน ID นะครับโอ้โหง่ายสุดๆอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสวัสดิการนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีรหัสโค้ดอะไรมาใหม่ๆมันก็จะแนะนำแจ้งเตือนให้กับเราได้ทราบทันทีในส่วนนี้เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเล่นตัวเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนผ่านทางแอป X7 Game ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดทั้งหมดจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือระบบ Android สามารถดาวน์โหลดไปติดตั้งกันได้ทุกคนส่วนเรื่องเมื่อกี้ที่ผมพูดค้างไว้ก็น่าจะเป็นการเปิดกาชาใน ID หลักเนาะก็คาดว่าเดี๋ยวตอน return ผมจะเปิดหาเจ้าตัวโซนิกระดับ URV2 มาไว้ในทีมอย่างแน่นอนส่วนในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยคาดว่าน่าจะยังไม่ได้นะเนื่องจากตอนนี้เก็บตั๋วได้แค่44ใบเท่านั้นสำหรับ ID หลักนะส่วน ID สำรอง ID นี้ไม่ต้องพูดถึงครับผมห่วยแตกสุดๆสำหรับดวง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเจอในโหมด PVP กันสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าตัวโซนิกระดับ UR เปิดมาถึงก็ตายห่ากันหมดทีมเลย <laughs> โดนสถานะระเบิดครับผมระเบิดที่มันคล้ายๆกับเจ้าตัวฟุบุกิเนาะแล้วก็เมื่อกี้อุปกรณ์ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวอีกด้วยนะคุณผู้ชมในการโจมตีก็ยังคงสู้เมลสกัดระดับ UR ของเราไม่ได้นะครับเนื่องจากเมลสกัดระดับ UR มันมีการป้องกันหรือการเป็นอมตะที่มันจะคล้ายๆกับเจ้าตัวกาโร่ระดับ UR นั่นเองส่วนณตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็มี speed ที่เร็วมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือไอสถานะระเบิดพายุนะครับผมที่จะเป็นของเจ้าตัวพิกกอระดับ UR มันถูกปรับมาใหม่ด้วยนะครับในส่วนเนี่ย damage จะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ damage ต่อเนื่องก็จะดูดีและ ก็รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดนะส่วนในเรื่องของรายละเอียด skill ต่างๆทั้งหมดที่อัปเกรดจนขั้นสูงสุดแบบสุดจะจัดของเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ในเวอร์ชันที่ 2 ร่างนี้เดี๋ยวต้องรอคอยกันสักนิดหนึ่งเดี๋ยวความสามารถของเขาทั้งหมดจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะโอ้โหบอกเลยว่าตัวละครของเขาเนี่ยทำให้ผมนั้นผิดหวังแบบสุดๆเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมอยากได้มากๆแต่เปิดยังไงก็ไม่ได้สักทีโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆเลยนะส่วนเพื่อนๆท่านใดที่กำลังรอเจ้าตัวโซนิกระดับ UR ในเวอร์ชันที่ 2 ตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวติดตามรอรับชมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเนาะประมาณ 3-4 เดือนก็อาจจะอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยบ้านเราแล้วนะจ๊ะรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่นกิจกรรมตอนครบรอบ 6 ปีที่มันมีการแจกสุ่มหรือการที่นำตู้กาชาสุ่มตัวละครระดับ UR เข้ามาในส่วนนี้มันจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยบ้านเราด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะตอนนี้อยู่ก็ขอแนะนำว่าให้เล่นกันเรื่อยๆนะเพราะว่ากิจกรรมต่างๆตอนครบรอบ 6 ปีมันจะดูดีกว่ากิจกรรมตอนครบรอบ 5 ปีที่เคยจัดมาก่อนหน้านี้อย่างมากๆเลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดกระผมเองขอฝากกันไว้สักนิดนึงนะครับก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปและก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน